น้องพีครับ
อืม
น้องพี
เออมาเยอะก็มันนี่ไงมันก็กลัวอึดอัดกันเนาะ
ครับน้องพีครับ
เมื่อวานไอ้ตาก็มากันพ่อเสร็จมาเลยเออ
แน่นอนได้
เออไป
หน้าเหมือนใครวะเนี่ยเหมือนนู่น
เออ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพักพี่ชายของมามืดกัน
นี่ น้องพีทครับน้องพีท
นะ
น้องไม่ถ่ายน้องบัง
น้องใครเอ่ย
น้องหนูเอง
น้องพีทครับ แบงหน้าเหรอ อาย หนูอายเหรอครับ หนูอายเหรอครับลูก ตะเอ
จ้าเอ๋ แม่น้ำมูกไหลอ่ะแม่น้องน้ำมูกไหล
เช็ดสิลูก
มา
เบา
น้องพีค่ะ
เออคลอดตอน6:30
น้องพีโอ้ย น้องพีไม่ให้หนูเช็ดอ่ะ
ก็ปวดอยู่ที่โรงงานทั้งวันตั้งแต่เช้าแหละแต่หนูมันเหมือนปวดขี้หนูถึงได้บอกเข้าไปหาไอ้วันห้องแบบว่าทำไมจะปวดขี้แต่ไม่เข้าไปขี้ว่ามันตุยตุย
ๆอืม พีทครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
ตอน4 โมงอะปวดแรง
ยิ้มหวานหน่อยครับ
เหงื่อไหลเต็มตัวเลยอ่ะเออโอ้ยมันไม่ปก ก็หมอให้กินได้หมดแต่คือว่า
น้องพี
กินได้หมด พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
น้องพี
เออ
แพ้กินข้าวเปล่า ไม่กินกินดิถ้วยอยู่นะนะพี่ปุ้มกินเปล่า
โห วันนี้คงออกแล้ว เขาต้องสอนนู่นสอนนี่
ยังไม่กิน น้องพีน้องพีคนจบคนจบ
จ้าจ้า จ้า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 ขอบคุณมาก
811น้องพี
งา หอมน้องหน่อย
พี่น้องหอมกัน อย่ามามองพี่น้องหอมกันอยู่
คุณแม่ไหวไหม
<laughs> แม่ไม่กิน
คนที่สามไหวไหม
หาเจี๊ยบดิ
แม่เจี๊ยบไม่กินน้ำมูกน้องหน่อยหนูเช็ดให้น้องอ่ะ
ไหลเยอะปะ
นิดเดียว
นิดเดียว
<coughs> ยิ้มหวานหน่อยครับ
แม่ น้องแม่
อายเหรอครับลูก
น้องวันนี้แม่เอาไอ้เนี่ยอะไรอ่ะมาปิดหน้าไม่อยากถ่าย หนูไปหาแม่หน่อย พ่อหยิบไปหน่อย น้องพีท หลับ น้ำตา น้ำตา
น้องตกใจนะ
ทำไมตกใจไปแล้ว
สะดุ้งไง
เมื่อกี้ น้องพีนี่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  น้องพีแม่ดูน้องพีดิ น้องพีค่ะปิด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 หน้าปิดหน้า ปิดนะ ปิดหน้า น้องพี่ปิดหน้า ผ้าปิดผ้าปิดผ้าปิดแล้วปิดแล้ว พ่อดูดิเมื่อกี้พ่ออะ พ่อ พ่อน้องปิด
อืม
แม่ดูพ่อน้องดิ ปิดปิด
อาย น้องพีทอาย น้องพีทอาย
อืม
แต่เอ๋น้องยัง
เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ แม่ ต้องไปหนึ่งหนึ่งต้องไปหนึ่งหนึ่งต้องไปหนึ่งหนึ่ง
เป็นแม่ค้าเสียงใสเป็นเสน่ห์ของตลาดคลองเตย
พ่อดูน้อง
นี่โอ้โหขนาดเสียงลำโพงดังไม่ต้องนี้
น้องพี พี่ปื้มมันดูน้องพีพ่อพี่ปื้มทำอะไร พี่เดี๋ยว รูปถ่ายรูปถ่ายรูป ปื้มมอง
น้องลืมตาอีกแล้ว
ลืมตาอยู่
ถ้าเด็กนอนนอนทีก็ยาวเลยอะ
อ่ะถ่ายหนูถ่ายพ่อมั่งให้พ่อเห็นหน้าหนูพ่อ แม่
แม่ไม่อยาก
ขนมใครกินหมดแล้วอ่ะแบบนี้ดี
พ่อถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายวิดีโอ
หนูแค่จ้องเฉย
น้องยิ้มด้วยเหรอ ชื่นใจ
นอนว่า
ได้หอมมีคนให้หอมนะ
กดเลยนะ
ๆโอ้ยปื้มเอามานี่เลย
อืม บ่อย
แม่น้องปิดหน้าปิดหน้าพี่อยากจะถ่าย ไป แม่ น้อง มันแรง อ๋อมันแรงน้อง
แสงแดดนะ
นี่พี่น้องกันหน้าตาเหมือนกันไหมแม่
ช่องอะไรเมื่อกี้ช่องอะไร
พี่น้องกัน
กดเลขหนึ่งสิ
ติวติว
นี่ไง
ติวพ่อวัดพี่น้องกันหน้าตาเหมือนกันไหม
เหมือนกันสิ ดูได้เหมือนกันไหมหันหน้าอย่างนี้เลยเออ เหมือนกันไหมลองหันหน้าดิหันหน้ามาอย่างนี้ดิเหมือนกันไหม หันหน้าเหมือนกันขาโบ๊ะเหมือนกันเลยดูดิ เดี๋ยวพ่อแป๊บนะ หยุดละ